สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊มีปุ๋ยสูตรขี้เถ้าค่ะ นี่เลย ขี้เถ้าถ่านนะคะถ่านหุงต้มของเรานี่แหละค่ะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊ในวันนี้นะคะก็จะมีนี่เลยจ้า น้ำซาวข้าว5 ลิตรนะคะ ในน้ำซาวข้าวนะคะเขาจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตเร่งสีให้สวย เร่งการแตกหน่อแตกกอลำต้นแข็งแรงนะคะ ตามด้วย นี่เลยค่ะนางเอกของป้าตุ๊เลยค่ะ ผงขี้เถ้านะคะเพื่อนๆเขาจะมีกรดอะมิโนค่ะ ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะแล้วก็ไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ ตามด้วยชูรสจ้า หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนี่เร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยค่ะระเบิดรากระเบิดกอให้รากเขาชอนชัยหาอาหารได้ดีเลยนะคะ สุดท้ายจ้า นี่เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนๆก็จะมีวิตามิน B6 B12 นะคะทำให้น้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะวันนี้ป้าตุ๊จะใช้รดทั้งแก้วสารพัดนึกและบอนสีนะคะ ให้น้องเขาสดชื่นเลยค่ะลำต้นแข็งแรงนะคะเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยล่ะค่ะมาจ้าเพื่อนๆมาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ป้าตุ๊จะใช้ผงขี้เถ้าค่ะ ผงขี้เถ้าประมาณครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆเทลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วป้าตุ๊จะใส่ ผงชูรสนะคะหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะ1ช้อนโต๊ะจ้า ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะ คลุกผงขี้เถ้ากับชูรสให้เข้ากันนะคะ ส่วนนี้นะคะเพื่อนๆป้าตุ๊จะใช้เป็นโรยต้นแก้วสารพัดนึกและน้องบอนสีเลยล่ะค่ะ ตามด้วยน้ำซาวข้าวของป้าตุ๊นะคะ 5 ลิตรป้าตุ๊จะใส่ เครื่องดื่มชูกำลัง 1 ฝาค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำผงขี้เถ้าที่เราผสมไว้นะคะไปโรยต้นแก้วสารพัดนึกและน้องบอนสีนะคะแล้วก็ลดด้วยน้ำซาวข้าวที่ผสมเครื่องดื่มชูกำลังเลยนะคะไปกันจ้า นี่จ้าเพื่อนๆจ๋าแก้วสารพัดนึกนะคะ ปลูกไว้นะคะเป็นมงคลกับชีวิตค่ะคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะใช้ผงขี้เถ้าที่ผสมผงชูรสนะคะโรยลงไป1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ นี่เลยจ้า1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะโรยไปรอบๆเลยค่ะ ผงขี้เถ้านะคะเขาจะมีกรดอะมิโนค่ะ เร่งการเจริญเติบโตและสามารถไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วป้าตุ๊ก็จะใช้น้ำซาวข้าวที่ผสมเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ1แก้วต่อ1กระถางนะคะ รับรองค่ะสวยปิ๊งทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะแทงใบออกมาเก่งมากเลยค่ะ สีสวยลายสวยนะคะใบมันเงาเลยจ้าลำต้นก็แข็งแรงมากเลยนะคะก้านใหญ่ใบอวบกันเลยล่ะค่ะ นี่โรยด้วยผงขี้เถ้าของเราลงไปเลยนะคะ โรยไปรอบๆกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำซาวข้าวและเครื่องดื่มชูกำลังนะคะลดลงไปเลยจ้า เร่งการเจริญเติบโตให้น้องเขาได้อย่างดี แตกหน่อแตกกอแตกยอดเก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองค่ะเห็นผลค่ะ ป้าตุ๊ก็ทำเองใช้เองเลยนะคะ ไปดูอีกต้นค่ะ นี่เลยจ้า อีกต้นของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆ นี่ก็แตกกอแตกหน่อแตกยอดออกมาสวยเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ สูตรผงขี้เถ้าเราเลยนะคะ โรยลงไปเลยจ้า รดน้ำซาวข้าวของเราลงไปเลย เพื่อนๆคะ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ เราควรจะรดน้ำ3 วันครั้งนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ สีสวยใบมันเงาเลยจ้าเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ ใช้กับบอนสีก็ได้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บอนสีป้าตุ๊นะคะ มิ่งมงคลค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สีแดงจัดจ้านเลยนะคะ กระดูกเขียวลายสวยเลยค่ะ นี่น้องเขากำลังแทงหลอดออกมาอีกนะคะ สูตรนี้เลยจ้าเพื่อนๆ สูตรผงขี้เถ้าของเรานะคะ โรยลงไปเลยจ้า รอบๆกระถางเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ รด น้ำซาวข้าวที่ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ลงไปเลยค่ะ สีแดงสวยมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ แทงหลอดออกมาค่ะ สูตรนี้นะคะ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ แตกหน่อแตกกอออกมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยสูตรขี้เถ้าสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ รับรองค่ะ แตกกอเต็มกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามทุกกระถางเลยค่ะ ต้นนี้ก็พุ่มสวยมากเลยค่ะ เต็มกระถางแล้วต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็แตกยอดเก่งมากเลยค่ะ จ้าเพื่อนๆ ป้าตุ๊คิดว่าปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ หรือสูตรผงขี้เถ้าของป้าตุ๊นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ค่ะ คลิปนี้ของป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ